ปูนเนาะ
ครับ
ถ้าบ้านเป็นพื้นปูนนะสหาย เรามีธนาคารน้ำอยู่ข้างบ้าน ธนาคารน้ำเนี่ยจะอมน้ำไปไว้ข้างใต้บ้านของเรา
ครับ
สวัสดีครับ ลุงเตี้ย Channel สหายรักของลุงเตี้ยครับวันนี้ ลุงเตี้ยจะพาสหายมาดูวิธีการทำธนาคารน้ำธนาคารน้ำนี่เป็นสูตรเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงรเก้านะครับ
ครับ
ลุงเตี้ยทำธนาคารน้ำเพราะอะไร เพราะว่าบ้านลุงเตี้ยนี่เป็นเป็นเป็นพื้นปูนเนาะ
ครับ
ถ้าบ้านเป็นพื้นปูนนะสหาย เรามีธนาคารน้ำอยู่ข้างบ้านธนาคารน้ำเนี่ยจะอมน้ำไปไว้ข้างใต้บ้านของเรา
ครับ
นะครับ อยู่ประมาณแปดเดือนเฉพาะหน้าแล้ง หน้าฝนฝนตกสี่เดือน น้ำจะไหลเข้าธนาคารหมดเลยครับ
เย็นครับพี่
อาจะไหลเข้าธนาคาร อันนี้เป็นท่อระบาย
ไม่ต้องติดแอร์แต่ก็เย็นนะพี่
ครับ เขาเรียกว่าบ้านติดแอร์ธรรมชาติ
ครับพี่
บ้านที่ทำธนาคารน้ำเนี่ยนะครับ จะเป็นบ้านติดแอร์ธรรมชาติ บ้านลุงเตี้ยนะครับ ในข้างในนี่เย็นเหมือนติดแอร์นะครับอ่าไม่ต้องเปิดแอร์ไม่ต้องเปิดพัดลมก็ได้อยู่ได้เย็นสบายเลย แล้วทีนี้ลุงเตี้ยจะอธิบายการทำธนาคารน้ำนะครับมีเคล็ดลับนะครับ
ครับผม
สมมติว่าสหายขุดหลุมแบบนี้เนี่ยเนาะน้องเปิง
ครับพี่
ขุดหลุมเปล่าๆน้ำไหลลงมาน้ำล้นหมดเลยครับ
ครับผม
ล้นออกไปล้นออกไปเราจะไม่ได้น้ำเก็บไว้ข้างล่างเลย
ใช่ครับ
ถ้าเกิดทำแบบสูตรธนาคารน้ำเนี่ย
อืม
ใช่ไหมทีนี้ไอ้ท่อเนี่ยจะเป็นท่อระบาย
ครับพี่
เนาะระบายไออากาศออกมา อากาศออกมาจากข้างล่าง จากข้างล่าง ถ้าเกิดไม่มีท่อระบายตัวนี้ ไม่มีท่อระบายตัวนี้ อากาศก็จะดันขึ้นมาน้ำก็จะไม่ดูดลงไป ธนาคารก็จะดูดน้ำลงไปเก็บไว้ไม่ได้
ครับ
เราก็จะมีขวดตัวนี้หนึ่งขวดขวดน้ำ
ครับผม
ขวดตัวนี้เราจะวางไว้อย่างนี้นะครับ วางไว้ใกล้ๆหรือนอนไว้อะไรได้หมดเลย เวลาน้ำเต็มขวดจะขยับ
อืม
พอขยับปั๊บก็จะเป็นแบบอ่าออกซิเจน
ครับผม
อ่าหลุมเราจะมีออกซิเจนแล้วจะมีอากาศ ทีนี้อากาศโปร่งตรงเนี้ย พอน้ำไหลเข้ามาใช่ไหมลมก็จะมาขึ้นรูนี้ครับ
ครับผม
ลมอากาศข้างล่างจะมาออกมารูนี้ ที่นี่จะจะโล่งเลย ช่วงระยะเนี้ยจะดูดน้ำเข้าไปเนาะ
ครับพี่
ดูดน้ำเข้าไป เลยหลุมไปประมาณสองวาต่อหนึ่งหลุม จะเก็บน้ำไว้ได้ แปดเดือนนะครับเอาไว้ใต้ดิน เขาเรียกว่าธนาคารน้ำ
ครับผม
นะครับธนาคารน้ำเนี่ยถ้าเกิดเกษตรกรสหายของลุงเตี้ยอยากจะไปทำที่สวนทุเรียน สวนส้มโอ สวนอะไรก็ได้นะครับที่เป็นต้นไม้ยืนต้นไม้ใหญ่
ครับผม
เราจะไปทำธนาคารน้ำต่อหนึ่งไร่ ประมาณเก้าหลุมต่อหนึ่งไร่เก้าหลุมนะครับ เก้าหลุมเนี่ยรับรองว่าต้นไม้ของท่านไม่แห้ง
ไป
เราจะมีน้ำอมอยู่ข้างล่าง
ประหยัดได้เยอะเลยนะพี่
ประหยัดน้ำไปประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ ครับพี่ โอ้โฮ
แทบจะไม่ต้องรดน้ำเลยครับ
ครับพี่ ครับผม มันเย็นชุ่มอะ
อ่า เพราะว่าข้างล่างเนี่ยธนาคารเราจะอุ้มน้ำไว้ให้เราแปดเดือน
ครับผม
ถ้าเป็นหลุมใหญ่หนึ่งเมตรกว้างหนึ่งเมตรเราจะทำที่ไร่ทุเรียนไร่อะไรต่างๆนะ
ครับพี่
ประมาณหนึ่งเมตรไอ้นี่เราทำข้างๆบ้านที่มันน้อยไงก็ทำหลุมเล็ก
ครับผม
อันนี้ก็ใช้ได้แล้วครับหลุมเล็กแบบนี้นะแล้วก็จะมีไม้ปิดนะไม้พวกนี้ต้องมาปิดขยะ พอเราขุดเนี่ยขุดอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะปิดขยะนะครับ ไม่ให้ขยะลง
ไม่ให้ขยะลงเลย
ไม่ให้ขยะลงเพราะอะไรเพราะว่าหลุมเราจะเต็ม
ครับ
ทีนี้เราต้องปิดห่างๆแบบแบบนี้แหละปิดห่างๆกันไว้อย่างนี้ใช่ไหม
อืม ครับผม
อ่าประมาณนี้ฝนตกลงมาหรือน้ำไหลลงมาจะไหลเข้าธนาคารเราหมดเลย ธนาคารเราจะไปเก็บไว้ข้างล่างหมดเลยครับเก็บทุกวันทุกวันทุกวันเลยแปดเดือน หมดฤดูฝนปั๊บ อ่าหมดฤดูฝนปั๊บเราจะรวมน้ำได้สี่เดือน เราจะไปใช้อีกแปดเดือนข้างหน้า
โอ้โฮเป็นปีเลยครับพี่
อืม อ่าพอแปดเดือนปุ๊บ อ่าฤดูฝนมาพอดีใช่ไหมฝนตกมาพอดีเราก็บรรจุน้ำอีก
ครับ ครับผม
บรรจุน้ำอีกอ่าบรรจุสี่เดือนใช้แปดเดือน
ครับ
นี่คือธนาคารน้ำเศรษฐกิจพอเพียงครับของพ่อหลวง
ของพ่อหลวง
นะครับของพ่อหลวงเราเก้านะครับ
สูตรนี้
ก็ สูตรนี้ตามรอยพ่อนะครับสหายรักของลุงเตี้ยครับอันนี้มีหลายหลุมนะน้องเฟิง
ครับ ครับ
อันนี้หลุมหนึ่งนี่ก็อันนี้ยังไม่ได้ขุด หลุมนี้ก็ต้องมามาแต่งไงนี่หลุมหลุมปีที่แล้ว
ครับๆนี่ นี่ปีที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องมาบูรณะ
อ่าอันนี้ มูลค่าใหม่อันนี้มันสองปีแล้วไง
ครับพี่
เราก็จะมาจกจกดินออกใช่ไหม
ครับผม
แต่งใหม่แล้วก็เนี่ยขวดน้ำมันอยู่ที่เดิม
อ๋อต้องมีขวดน้ำด้วยขวดหนึ่งครับ
แต่งใหม่มาเลยนู่นหนึ่งหลุม ต้องมีขวดน้ำด้วยถ้าไม่มีขวดน้ำมันมันไม่มีออกซิเจน
ครับพี่ อ๋อ
ไม่มีออกซิเจนปุ๊บมันจะตัน
ครับพี่
ธนาคารเราจะดูดน้ำลงไปไม่ได้ อืมถ้ามีขวดน้ำไว้ให้ไว้ให้มันลอยขึ้นลอยลงใช่ไหม
อ๋อ ครับ ๆ ครับพี่
แล้วก็ตัวนี้ระบายอากาศออกมา พออากาศอากาศข้างล่างขึ้นมาที่รูนี้ปุ๊บมันจะดูดน้ำลงไปเลย
ครับผม
ดูดน้ำลงไปเลยดูดลงไปเรื่อยๆไหลมาเหอะไหลมาเท่าไหร่ไม่มีล้นออก
อืม อืม
ลงมาข้างล่างหมดเลยนี่คือธนาคารน้ำเนาะ
ครับ
ถ้าเกิดสหายอยากจะ ทำ ธนาคารน้ำ ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือที่สวนที่ไร่ นะครับ ติดต่อลุงเตี้ยได้
ครับ
นะฮะไปทำธนาคารน้ำนะครับคนที่ปลูกต้นไม้เยอะๆทำสวนเกษตร
ติด
สมควรจะทำนะน่าทำธนาคารน้ำลุงเตี้ยขอแนะนำนะครับสวนทุเรียนสวนส้มโอสวนอะไรต่างๆประมาณนี้ไอ้ที่ว่าที่อยู่ที่โคกนะครับที่อยู่ที่สูงๆหน่อยแต่ว่าความชื้นน้อย
ครับผม
เราไปทำธนาคารน้ำใส่
ครับ
หลังจากนั้นต้นไม้เราก็รากต้นไม้ก็จะลงไปกินน้ำที่อ่าข้างใต้ดินที่ธนาคารเรารากไม้จะไม่โผล่ขึ้นมาเลยครับ
อย่างน้อยก็ไม่ต้องห่วงอะพี่ แบบ อย่างน้อยก็คือเราไม่ได้รดน้ำมันก็
มันอยู่ได้
มันก็ยังชุ่มข้างข้างใต้มันนะพี่ครับ
อยู่ได้ ใช่ เขาก็จะดูดน้ำข้างล่างเลยน้ำเราจะขังไว้ตรงนั้นแหละ
ครับพี่ ครับผม
ธนาคารเราจะเก็บไว้ทางนู้นไหลไปทางนู้นก็ดันมา อันนี้ไหลไปนู่นใช่ป่ะนู่นอีกหลุมนู่นดันมา
ครับ อา
อ่าแล้วก็จะมันมันอยู่ตัวกันเลยรวมกันอยู่ในบ้านเราเนี่ยอยู่ในไร่เราหมดเลยไม่ไปไหนครับ
อ๋อ ครับๆครับพี่
น้ำไม่ไหลออก
โอ้ เย็นจริงครับ
อ่าไหลเข้าไปแล้วอยู่เลย
ถ้ามีโอกาสนะครับ
นี่
อยากให้มานั่งดู
อยากให้มานั่งดู
ครับ
มานั่งดูว่าทำแบบไหน
เปรียบเทียบก็ได้ เปรียบ เปรียบเทียบดูอะพี่เนาะ
ได้หน้าฝนก็ได้เวลาฝนตกมาดู
มันหนาวอะ <chuckles>
อ่ามาดูธนาคารน้ำลุงเตี้ยว่า น้ำจะไหลออกจากหลุมไหม
ครับผม
น้ำจะเข้าไปได้เยอะไหม ทั้งวันทั้งคืนครับสหายไหลเข้าในหลุมธนาคารแล้วไม่มีออก
โอ้ ครับ
ไม่มีออกครับผม
เก็บหมด
นี่เก็บหมดครับ
ครับพี่
ใช้ได้ถึงแปดเดือน เราบรรจุแค่สี่เดือน
ครับ
ใช้ได้แปดเดือน ก็คลิปธนาคารน้ำวันนี้นะครับฝากให้ อ่าเป็นความรู้เล็กน้อยนะครับสำหรับสหายที่อยากจะทำธนาคารน้ำถ้าทำไม่เป็นหรืออย่างใดติดต่อลุงเตี้ยนะครับเดี๋ยวลุงเตี้ยจะไปช่วยทำให้
ครับผม
เนาะ
ครับ ติดต่อ
ก็ไม่ยากมากมายนะครับสำหรับคลิป เศรษฐกิจพอเพียงธนาคารน้ำ นะครับธนาคารน้ำของลุงเตี้ยนี่รับประกันได้นะครับน้ำไม่มีหนีต้นไม้สดชื่นทำที่บ้านบ้านก็เย็นติดแอร์ธรรมชาติไปเลยทีเดียว
ครับ ธรรมชาติจริงครับ <chuckles>
นะครับ นะฮะก็ขอขอบคุณสหายรักทุกท่านเลยทีเดียวนะครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกท่านเลยนะครับคุณผู้ชมอันที่รักยิ่งขอขอบพระคุณมากครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอสุราใสครับ
ครับผม
สำบายดีสุขุสุคนเด้อ ลืมติดตามลุงเตี้ยเด้อสวัสดี